สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ ช่องทัพภูชาแนลนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่
มีต้นซากุระด้วย
บนภูเขาสูงนะ FC นะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาหลายครั้งแล้วแหละนะ FC วันนี้มีโอกาสนะครับที่จะพา FC มารับชมรับฟังกันเลยนะฮะเห็นภาพสวยๆนะ FC
ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าน้ำตกคำหอมจังหวัดสกลนครแต่ว่า
หน้าไหน นี่
เรายังไม่ได้เข้าไปด้านใน
ใช่อยู่ข้างหน้า
ใช่เรามาดูบรรยากาศด้านในก่อนว่ามีอะไรเราเดินไปดู
นี่นะครับ ไป นี่นะครับ เพราะว่าข้างหน้ามันก็จะมีอาคารเนาะ
มีที่นั่งเล่นด้วยชมวิวนั่นน่ะ
ใช่
โอ้โหเดินขึ้นเขาล้าเลยครับ
ร้าเลย
ไม่มีเจ้าหน้าที่ให้ถามบ้างเพราะว่าผมถ้าเกิดผมจะมากางเต็นท์ได้หรือเปล่า
ได้เหรออ๋ออันนี้ก็สอบถามที่กางเต็นท์นะ FC
แล้วก็เดินขึ้นมาแล้ว ดูอุ้ยพี่ผู้เพิ่ง
ว้าว นะฮะ
ก็ทำสวยมากเลยขวดโหลใส่น้ำอย่างนี้นะ
ใช่ ขวดโหลเนาะ
นี่เขาแต่งสวนได้สวยมากเลย
ว้าว
โค้งปิ้งงูที่เขาเรียกว่าโค้งนี่คือโค้งปิ้งงู
ของปิ้งงูเนาะ ปิ้งงูปิ้งรัก <laughs> ปิ้งงูปิ้งรักเลย
ใช่ไหม
แขวงทางหลวงสถานที่หนึ่งนะฮะ FC
โอ้โห สวย
วิวอย่างสวยนะฮะ FC เหมาะนะครับ FC พาแฟน
ถ่ายคู่กันนะ
ฮะ
พี่ผู้มาไหม
ว่า
โอ้โห <laughs> เออดีว่ะ
มีสองดูอันหนึ่งดูอันหนึ่ง
ต้น ดอกงามดอกไม้ก็งามต้นซากุระ
ไปดูที่หนึ่ง
นะโอ้อันนี้
สวย
นอน
นอนไปนอนแล้ว
มันนอนยังมันจะนอนยังไงเนี่ย
ขึ้นไปนอน
อย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห โอ้
สบายเชียว
โหสบายมากเลย
นะ
นอนดูรถชิวเลยเนี่ย <laughs> สบายเลยกระดิกขาเนี่ยครับ
กระดิกขาสบาย
โอ้อย่างนี้นั่งถ่ายทั้งวันเลยนั่งไลฟ์สดอย่างนี้เนาะ สบายเลย
สบาย
โอ้โหกระดิกขาอีก พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
<laughs> นี่ตุ้มตามมานั่งลองนั่งที่นี่ดิมุมนี้ดิ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า โต๊ะแห่งความรัก
นั่งคนเดียวไปก่อน
นั่งคนเดียวก็นั่งกลาง เพราะเรา
มาคนเดียว
ใครบอกมากับพี่ตะภู
มาแบบว่ามีคู่ไง
ทุกคนครับ ดูวิวหลักล้านดูครับ
วิวหลักล้านนะ
เขาสูง
มันก็มุมมีรถ
โอ้โห คือมันเดี๋ยวเราไปให้หมดเลยดีกว่าไป เพื่อมันจะยาวเกินไป
หน้านะครับนี่ข้างหน้านะ
คือมันวิวมันสวยอ่ะด้วยเนี่ย
ทำไมผมไม่มีคู่อย่างเขา <laughs> ตุ่มตามเนี่ยตรงรูปหัวใจเลยเนี่ย
เขา
ว้าวสวยมาก ทางเข้าทางอะไร
โอ้โหตรงนี้ยิ่งเด็ดเลย
ฮะ อะไรนะ เด็ดเลยเหรอ
อันนี้ถ่ายเป็นครอบครัว
โอ้อันนี้เป็นครอบครัวเนาะ
นะ ไปได้ ทั้งหมดละนะครับอันนี้คือโค้งปิ้งงู
โค้งปิ้งงูเหรอ
จุดชมวิวจุดถ่ายรูป
ผมว่าคิดว่าตรงนั้นอะสถานที่ตั้งเต็นท์นะกางเต็นท์ เพราะว่าผมเห็นกางเต็นท์ไง
เหรอ
เห็นไหม ใช่ไหม
เราก็ไปถามทางเจ้าหน้าที่เอา ที่หรือเปล่าน่าจะรถเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันสิ
เราไปถามกัน นะครับเดี๋ยว
นี่ก็เป็นแผนผังเนาะ FC
อันนี้คือจุดบริการประชาชนนะครับ
อันนี้คือจุดบริการประชาชนเนาะอันนี้กาแฟทางหลวงฟรีนะฮะกินฟรี
อ้าวฟรีด้วย ฟรี ทุกคน
ฟรี
ทำเอง
ทำเอง
พี่ภูทำไหมทำไหม
เอาเลยเอาเลย
เอาไหมหนึ่งคลิปนี้ได้หนึ่งคลิปนี้
ฮะ
ทำเลย
เอาเลยเหรอ
ไป อันนี้น้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำร้อน มาพี่ภูไปทำ เอาของผมกาแฟร้อนแก้วหนึ่ง
เหรอ
ใช่ นะฮะ
กาแฟร้อนเหรอ
ตาพี่ แม่นแล้วคนละแก้วคนละแก้วแก้ง่วงหน่อย
ง่วงกันเลย
นะฮะ
มันจะเป็นไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ที่ไหนได้ตอนแรกกำลังจะถามว่าคนไปไหนคนขายไปไหนที่ไหนได้ฟรี นะครับใครที่ผ่านทางมานะครับก็แวะมาชมวิวที่นี่ก่อนก็ได้นะครับมาถ่ายรูปนะโค้งปิ้งงู
ต้อง นี่ช้อนพี่มันกินใช่ไหม
ฮะ
เอาช้อนเธอ
อันนี้โอวัลตินหรืออะไรเนี่ย
กาแฟ
โอเค2 ช้อนไปเลย
ของพี่ไม่เอานิดเดียวเดี๋ยวนอนไม่หลับ น้ำตาล
น้ำตาล น้ำตาล2
น้ำตาล2เหรอ ของพี่น้ำตาล2
3 3เลยเหรอ
3ดีจ้า
โอ้โห
บกความหวานสี
พอแล้วพอแล้ว เบาหวานขึ้น เดี๋ยวสิเป็นเบาหวานเอา
ของพี่เมย์
เอาไปเมท2 แล้วถ้าสูตรใครสูตรมันถ้าชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะๆถ้าชอบมันๆก็ใส่เยอะ
ของพี่ สาม อ่า แล้วก็
ๆชง
ร้อน
น้ำร้อน เอามันมีน้ำอยู่บ่บาทเนี่ย
มีเนี่ยแต่ว่ากดอย่างไรนั่นแหละ No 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 no
งัดออกมา
ไหน
เฮ้ยมันออกมาอยู่ดันอีกดันอีกพี่ชมพูดันลึกๆดันเข้าไปลึกๆเออนั่นแหละ
อ๋อ
เออ เออนั่นละ
ลำบาก
<laughs> มันจะได้กินไหมเนี่ย มันร้อนไหมล่ะเออกดแรงๆนั่นละ เดี๋ยวระวังน้ำร้อนลวกมือเนี่ย
ร้อนร้อนร้อน
<laughs> ระวังน้ำร้อนลวกมือ เออมันต้องใช้กดแรงๆอ่ะแต่ว่ามันเครื่องมันจะพังเลยหรือเปล่าทำไมมันไหลออกมาช้าจัง นะ
ได้แค่นี้
ฮะไหนขอดูหน่อย <laughs> มันต้องครึ่งแก้วนะ
เออ
อะไรอ่ะ ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะครับใครที่จะมากดตู้นี้นะครับคือมันใช้งานมาเยอะมากมันจะพังแล้วแหละนะครับน้ำเย็นออก <laughs> น้ำเย็นออกน้ำร้อนมันกดไม่ได้ เออเอา โอ้ยเนาะ
คือยังไงเนี่ย
มันกดไม่ได้หรือว่ามันปั๊มเหมือนปั๊มโยกเลยวะ
เออ
โยกเออโยกโยกโยก
โยก
โยกเอาโยกโยกอะไรครับเออ เอามันคือออกสัตว์
กดยังไง
ฮะ
งงคุณตามงง
เดี๋ยวก่อนอะไรนะทำยังไงเมื่อกี้ทำยังไง
นะ ก็กดเข้าไป
เออแล้วไงอุ้ย
เออ
เอาแสดงว่ามันต้องกดไอ้สวิตช์ไอ้แดงๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อตอนแรกไม่ได้กดใช่ไหม
ใช่
ถึงว่า
โอเค
โอเคฮะเราได้กินกาแฟกันแล้วเฮ้ยอย่างนี้ถ้าอยากได้บรรยากาศเราต้องไปกินที่ไหนวิวเลย <laughs> นะฮะ นะเดี๋ยวเอาที่โคนก่อนนะฮะเอา เก็บ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกินกันนะเราไปกินกันตรงนู้นดีกว่าปะ
นาทีละ เหมือนกันสีมันอ่ะ
ของพี่จะพูดตัวไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเอาตรงนี้ไหนนี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา
อ่า
นี่ครับเราจะมากินกันตรงนี้ครับ
นี่
นะ
มันสีมันต่างกันมันเข้มนะของตูมตามน่าจะเข้มนั่นแหละ
อันไหนอะไรของผมอ่ะ
เนี่ยของพี่น่าจะ
ชน โอ้ ทุกคนมา ครับ เรากินกันแบบฟินๆนะฮะบรรยากาศร้อยล้าน
เออ
ไปกินกาแฟ เป็นยังไง
ขมนั่นละบัดเนี่ย
อ้าวมันเข้มไงคุณตูมตาม3แก้ว
ผมอำลำ
3ช้อน
ขมนะแต่ว่า ไม่เป็นไรครับ
อ๋อนะฮะโอเคประมาณนี้
นี่นะครับ ก็จุดชมวิวอะไรต่างๆเนาะจิบกาแฟของกินนะครับบริการฟรีนะฮะฟรีบริการเองนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
ชงเองกินเองนักเลงพอ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบา
โอเคครับ
ย
ขอบคุณมากครับ